ภาพคุ้นตาภาพหนึ่งสำหรับคนไทย ก็คือภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปตามหมู่บ้านทั้งใกล้และไกล ท่ามกลางเปลวแดดสายฝน ในพระหัตถ์มีแผนที่แผ่นใหญ่ สำหรับทรงใช้ตรวจสอบกับสภาพแวดล้อม เช่น ป่าไม้ ภูเขา สภาพหมู่บ้าน รวมทั้งระยะทางว่าถูกต้องหรือไม่ ณบริเวณหมู่บ้านหรือท้องที่ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม ภาพเหล่านี้ คงจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย หากไม่ใช่เป็นเพราะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสกนิกรอย่างแท้จริง จะมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดอีกเล่า ที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อให้ประชาชนของพระองค์มีความสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นว่า เกษตรกรคือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ การพัฒนาต่างๆจึงควรเริ่มต้นที่เกษตรกรก่อน เพราะมิฉะนั้นแล้วปัญหาที่เกิดแก่เกษตรกร จะเป็นปัญหาที่โยงใยไปถึงทุกส่วนของสังคม แต่ถ้าเกษตรกรสามารถดำรงตนอยู่ได้ตามสภาพ ก็จะส่งผลเกี่ยวเนื่องถึงความกินดีอยู่ดีของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ดังเคยพระราชทานพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ความตอนหนึ่งว่า เศรษฐกิจของเราขึ้นอยู่กับการเกษตรแต่ไหนแต่ไรแล้ว รายได้ของประเทศที่ได้มา ใช้สร้างความเจริญของประเทศ ต้องอาศัยความเจริญของการเกษตรเป็นสำคัญ และงานทุกๆฝ่ายจะดำเนินก้าวหน้าไป ก็เพราะการเกษตรนั่นเอง นับได้ว่าพระประมุขแห่งประเทศไทย มีพระปรีชาสามารถและทรงเล็งเห็นปัญหาที่แท้จริงของการพัฒนาประเทศได้อย่างชัดเจน จากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจใกล้ชิดกับพระสกนิกร จึงทอดพระเนตรเห็นว่า น้ำเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับคนไทย เพราะชาติไทยเป็นชาติเกษตรกรรม น้ำจึงหมายถึงชีวิตและเลือดเนื้อ ปัญหาก็คือ การขาดการจัดการน้ำที่ดีทำให้มีน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค หรือในทางกลับกันก็มีมากเกินไปจนท่วม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำได้อย่างไร บนแผ่นดินที่สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกำลังถูกทำลายลงทุกนาที วิธีการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือทรงไตร่ตรองศึกษาและวางโครงการเบื้องต้นด้วยพระองค์เอง ให้สอดคล้องกับแนวทางดำเนินงานของรัฐบาล โดยผ่านแนวพระราชดำริไปยังหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาความเหมาะสมก่อนวางโครงการขั้นรายละเอียด แนวพระราชดำริสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือทรงคำนึงถึงการผสมผสานสอดคล้องกันระหว่างวิชาการใหม่และวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิม ทรงใช้องค์กรทางสังคมไทยที่มีประสิทธิภาพให้ทำงานร่วมกัน ได้แก่ พระ ข้าราชการ ประชาชน ปัญหาส่วนใหญ่จึงลุล่วงได้ในที่สุด ตั้งแต่อ่างเก็บน้ำเขาเต่าที่อำเภอหัวหินในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ทุกวันนี้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ โครงการ กำลังดำเนินงานเพื่อตอบสนองความจำเป็นเกี่ยวกับปัญหาน้ำในแต่ละท้องที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ราษฎรพอมีพอกิน ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากภายนอกมากนัก เป็นการคลายทุกข์จากความยากลำบากที่กำลังเผชิญอยู่ เพื่อยืนหยัดพัฒนาตนเองให้ก้าวต่อไปได้ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเป็นการมองแบบครบวงจร ทรงมองตั้งแต่น้ำนั้นมาจากไหน และควรจัดการน้ำเหล่านั้นให้อำนวยประโยชน์สูงสุดแก่พระสกนิกรได้อย่างไร เช่น เกี่ยวกับปัญหาต้นน้ำถูกทำลายโดยชาวไทยภูเขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริให้ตั้งโครงการหลวงเพื่อหาที่ดินทำกินให้เป็นหลักแหล่ง สร้างความกินดีอยู่ดีแก่ชาวเขา อันเป็นวิถีหนึ่งที่จะช่วยหยุดยั้งการทำลายต้นน้ำลำธาร เมื่อต้นน้ำได้รับการฟื้นฟู ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล หากเมื่อฝนตกหลั่งไหลเป็นลำธารเป็นแม่น้ำแล้ว พระองค์ก็มีฝายทดน้ำหรืออ่างเก็บน้ำรองรับตามความเหมาะสมสำหรับการเกษตรกรรมแต่ละพื้นที่ บางครั้งอาจเกิดภาวะฝนแล้งฝนขาดช่วงเฉพาะหน้าขึ้นในภูมิภาคต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงพัฒนาวิธีการทำฝนเทียม ซึ่งแม้จะต้องสิ้นเปลืองพระราชทรัพย์เพียงใด ก็ทรงทุ่มเทเพื่อให้ราษฎรได้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ